สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาศิลปะวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์นะคะ ในการสร้างงานศิลปะ งานศิลปะนะคะก็จะแบ่งออกเป็นหลายประเภทนะคะ แต่วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ จะเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างงานศิลปะประเภทจิตรกรรมนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าภาพวาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าวัสดุอุปกรณ์จะมีอะไรบ้าง และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของวัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่เราใช้ในการสร้างงานศิลปะประเภทจิตรกรรมนะคะ เรามาดูอันแรกกันเลยนะคะ อันแรกก็คือดินสอนะคะ ดินสอเนี่ยจะใช้สำหรับการร่างภาพวาดภาพและใช้ระบายสีได้นะคะ ก่อนที่เราจะวาดภาพนะคะ เราควรใช้ดินสอสำหรับการร่างภาพก่อนนะคะ การร่างภาพนะคะก็คือการที่เราใช้น้ำหนักมือกดน้ำหนักมือเบาๆนะคะ เราก็จะได้เส้นแบบบางๆนะคะเพื่อเวลาที่เราจะทำการแก้ไขนั้นนะคะ เวลาเราจะลบนะคะ มันจะได้ไม่เป็นรอยนะคะ จะได้ไม่สกปรก พอเราร่างภาพเสร็จแล้วนะคะ เราจึงค่อยกดน้ำหนักมือให้หนักขึ้นนะคะ เพื่อให้เส้นที่เราวาดเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นยางลบนะคะ ยางลบนะคะใช้สำหรับลบรอยดินสอนะคะ ปากกาหรือสีนะคะ ที่เขียนลงบนกระดาษนะคะ หากเราร่างดินสอหรือสีเบาๆนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยลบได้ง่ายแล้วก็สะอาดมากขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะก็คือกระดาษนะคะ กระดาษก็คือวัสดุแผ่นบางๆนะคะ ที่ใช้สำหรับการวาดภาพหรือระบายสีนะคะ กระดาษในงานศิลปะนะคะ ก็จะมีหลายขนาดนะคะ หลายชนิดขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในการใช้งานนะคะ อย่างกระดาษที่เราใช้สำหรับการวาดภาพ ระบายสีพวกสีไม้หรือดินสอ กับกระดาษที่ใช้สำหรับการระบายสีน้ำเนี่ยก็จะมีความหนาบางไม่ไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะก็คือสีเทียน สีเทียนนะคะจะมีลักษณะเป็นแท่งนะคะ ใช้งานได้ง่าย สามารถระบายทับกันได้ และเหมาะสำหรับเด็กที่หัดระบายสีในเบื้องต้นนะคะ วิธีการเก็บรักษานะคะ ก็คืออย่าให้โดนความร้อนหรือโดนแสงแดดนะคะ เพราะจะทำให้สีเทียนของเราเนี่ยละลายได้ค่ะ สีต่อไปนะคะก็คือสีไม้นะคะ สีไม้เนี่ยจะมีลักษณะเหมือนดินสอเลยนะคะ เพียงแต่ว่าไส้ของสีไม้เนี่ยก็จะมีหลากหลายสีด้วยกันนะคะ การระบายสีไม้นะคะ ก็มีหลายเทคนิคมากนะคะ ทั้งระบายแบบสีเดียว หรือจะระบายแบบผสมสี หรือจะใช้ตัดเส้นขอบก็ได้นะคะ และนี่ก็คือภาพตัวอย่างนะคะของการระบายสีไม้แบบ ผสมกันนะคะ ระบายทับกันก็จะทำให้เกิดสีใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสีโปสเตอร์นะคะ สีโปสเตอร์นะคะจะเป็นสีที่ทึบแสงนะคะ เราสามารถใช้น้ำผสมกับสีโปสเตอร์นะคะ หรือนำแม่สีมาผสมกันเพื่อให้เกิดเป็นสีใหม่ได้นะคะ เวลาที่เราจะระบายสีโปสเตอร์นะคะ สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือพู่กันและจานสีนะคะ วิธีเก็บรักษานะคะ สีโปสเตอร์เมื่อใช้แล้วนะคะ ควรรีบปิดฝาขวดนะคะ เพราะหากมันถูกอากาศเนี่ยสีก็จะแห้งแล้วก็แข็งนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นสีน้ำนะคะ สีน้ำเป็นสีโปร่งแสงนะคะ เวลาจะใช้ต้องผสมน้ำนะคะ โดยใช้พู่กันระบายนะคะ การใช้สีน้ำนะคะ สามารถสร้างได้หลายเทคนิคมากนะคะ และเมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ ควรเก็บอุปกรณ์ต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ และระวังไม่ให้สีน้ำถูกแสงแดดค่ะ นี่ก็คือภาพตัวอย่างจากการใช้สีน้ำนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าสีน้ำกับสีโปสเตอร์เนี่ย ภาพก็จะต่างกันนะคะ สีโปสเตอร์จะดูทึบกว่านะคะ ส่วนภาพสีน้ำก็จะดูแบบโปร่งแสงดูบางเบากว่านะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นจานสีนะคะ จานสีเนี่ยเราจะใช้สำหรับผสมสีหรือใส่สีนะคะ ใช้คู่กับสีน้ำ สีโปสเตอร์เป็นต้นนะคะ จานสีก็จะมีหลายแบบนะคะ ทั้งแบบเรียบหรือแบบหลุมนะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของการใช้งานและความถนัดของตัวผู้ใช้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือพู่กันนะคะ พู่กันนะคะใช้สำหรับทาสีหรือระบายสีนะคะ ก็จะมีหลายขนาดนะคะ แตกต่างกันไปนะคะ เป็นเบอร์เบอร์นะคะ อย่างเบอร์ศูนย์เนี่ยก็จะเป็นพู่กันที่เล็กที่สุดนะคะ นิยมใช้คู่กับสีน้ำหรือสีโปสเตอร์เป็นต้นนะคะ หากนักเรียนนะคะเคยไประบายสีปูนปลาสเตอร์ที่ริมทะเลนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยให้พู่กันมาหลายขนาดนะคะ ซึ่งขนาดของพู่กันนะคะ ก็จะมีความสำคัญมากเหมือนกันนะคะ ต่อการระบายสี นักเรียนลองดูภาพนี้นะคะว่าส่วนไหนของภาพที่เราจะใช้พู่กันขนาดเล็ก และส่วนไหนของภาพที่เราควรใช้พู่กันที่มีขนาดใหญ่ นะคะ เมื่อเราใช้พู่กันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ควรจะล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ผึ่งให้แห้ง จากนั้นจึงเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะ หากเราปล่อยให้สีติดพู่กันนะคะ โดยที่เราไม่ทำความสะอาดนะคะ ขนแปรงของพู่กันนะคะ ก็จะแข็งและไม่สามารถใช้งานในครั้งต่อไปได้นะคะ ส่วนใบงานในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คลิกลิงก์นะคะ ที่ครูส่งให้ในไลน์กลุ่มนะคะ เมื่อขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ นักเรียนก็พิมพ์ชื่อชั้นเลขที่ในกรอบสี่เหลี่ยมให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนักเรียนลองดูนะคะว่าภาพทางด้านซ้ายมือของเราเนี่ยใช้สีอะไรในการระบายนะคะ นักเรียนก็โยงเส้นให้ถูกต้องนะคะ และเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนกดที่ปุ่มสีฟ้าด้านล่างนะคะ จากนั้นไปกดที่รูปแว่นขยายนะคะ เราก็จะเห็นเป็นคะแนนโชว์ขึ้นตรงด้านมุมบนนะคะ เมื่อขึ้นคะแนนแบบนี้แล้วนะคะ นักเรียนก็แคปหน้าจอนะคะ จากนั้นนะคะก็ส่งภาพนะคะเข้าไลน์กลุ่มห้องของตัวเองได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนักเรียนและผู้ปกครองทุกคนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการเรียน เจอกันใหม่อีกครั้งในสัปดาห์หน้าค่ะ